ชื่อเลยพี่รัก หนึ่งสอง หนึ่งสองหนึ่งสอง yeah yo น้องต้อยน้องแซมน้องตาลตัวตุ้มมาจะมาอย่างไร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 ใจตีจึงแซวตอกติ๊กจะมีกี่คนกี่คนที่สักใจน้องเต็มน้องเต็ม
บอก พอ
ขอบคุณพี่น้องมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนครับ
ขอบคุณครับเห็นไหมครับพี่บอสวอลเลนด็อกเราประทานโทษนะครับไม่ใช่โม้นะครับเหมือนยันปากห้อยครับท่านผู้มี ไม่ได้สังเกตกันเลยครับ
โป่งต้องไปแล้วใช่ไหม
ฮะ
โป่งต้องอยู่หรือต้องไป
คือ ไปเลยครับ
โป่งรู้สึกอึดอัดมากเลยอ่ะ
ไปเลยครับขอบคุณมากครับพี่โบครับข้างหลังขาเรียบเลิกใส่เถอะนะครับโอ้โหขนาดตูดยังเบียดกันขนาดนั้นนะครับ จะใส่ทำไมล่ะครับและวินาทีต่อจากนี้ไปครับท่านผู้มีเกียรติครับขอเสียงกรี๊ดต้อนรับศิลปินระดับหนึ่งของโลก King of Pop Michael Jackson
Got a lot of power in it. It makes me feel like you make me feel like that.
นี่ครับท่านี้เรียกว่า moonwalk หรือแปลเป็นไทยว่าเดินบนฟอง อ้าว ไอ้บ้าตกใจซาวตัวเองซะงั้น ไมเคิลปัญญาอ่อน
The girl is bad. The girl is dangerous. The girl is bad. The girl is dangerous. You know you want me.
เฮ้ย หัวเราะนิดหน่อยพอจะได้ดูอารมณ์ดีหัวเราะอย่างนี้บ้าเสียสติแล้วโอเคไม่ใช่อย่างจะหัวเราะทีเด้อ ไอ้ทีมงานเนี่ย เฮ้ย ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเหรอ พอแล้ว What กดซาวมายังไงเนี่ย ไม่ขึ้นพลาดเลยเปล่า
Get tight, good, let's dance.
ขอเสียงกรี๊ดปรบมือดังอีกครั้งกับไมเคิลแจ็คสันด้วยครับ Thank you
Thank you.
Thank you Thank you
ขอบคุณครับ
Thank you
ขอบคุณครับผม
Thank you เดี๋ยวดูเอง3คนอีกทีไหมเมื่อกี้มันสะดุดเพราะพื้นเวทีมันไม่เรียบครับเดี๋ยวดูอีกทีจัดๆไปดูทีมไหนก็แล้วแต่แค่หนึ่งเดียวในการเองแต่อันนี้ครับ
มันไม่เกี่ยวกับเวทีหรอกพลาดเอง
อุตส่าห์แก้ตัวให้แล้วจะพูดทำไม
โอเคพร้อมนะ
พร้อม
พร้อมกันนะไป
One two three
ขึ้นเลยเฮ้ย โอเคพอแล้ว
พอแล้ว
เหนื่อย
Thank you
Thank you ซิงเกิล
เรียบร้อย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 
โอ้โหโชว์สนุกนะคือ entertain เป็นการ entertain จริงสิ่งของที่เขาขอมาครับคือคีย์บอร์ดมูลค่าประมาณ 20,000 บาทนะ จะได้หรือไม่ได้ต้อง 70 คะแนนขึ้นไปนะครับ อยู่ที่พวกเราลงคะแนนนะ ให้หรือไม่ให้คะแนนเองเชิญลงคะแนนครับ
ชอบมากเลยอ่ะ เอาอิเล็กโทรนไปเลย
ดูแลเทใจให้นะฮะให้ครับ
ค่ะก็ให้ค่ะเพราะว่าเขามีการฝึกซ้อมมาดีจริงๆค่ะแต่ละท่าแต่ละลีลานี่คือมันไม่ใช่ง่ายๆค่ะ
ก็ยังไงก็ให้แล้วกันครับผมก็การแสดงชอบพี่ป๊อตมากเลยครับ
ซ้อมไม่ดีจริงเนี่ยการแสดงจะไม่เป๊ะขนาดนี้เอาเป็นว่าเจ็บให้ค่ะ
โดนตั้งแต่นาทีแรกที่ดูเขานะครับโดนจริงๆอันนี้ต้องยอมให้เลยผมยอมให้เลยครับให้ครับให้ครับให้เพราะเขาโชว์ดีครับ
ให้ค่ะเพราะสนุกดีค่ะ
ให้ค่ะไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน
โอ้โหโยเกิร์ตนะจะทำคะแนนได้เท่าไหร่นะครับต้องเกินกว่า 70 คะแนนนะจึงจะได้ของที่ขอมานะครับคีย์บอร์ดนะจะได้เปลี่ยนหรือเปล่าก็ไม่ทราบวันนี้นะฮะคะแนนที่วง yoghurt นะครับ yoghurt แบรนด์ของเราทำได้คือ100 คะแนนครับ ใจมาก
ใจปอน
วันนี้นะครับ yoghurt แบรนด์ของเรานะฮะคีย์บอร์ดครับ คีย์บอร์ดเอาไปให้กับวงใช่ไหมให้กับวงนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณกบด้วยและ yoghurt แบนด์ด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ แต่ถือว่าเป็นวงที่มีความสามารถนะร้องเพลงได้ด้วยไงคือร้องเพลงในเสียงก็ไม่มีเพี้ยนไม่มีอะไรนะน้ำเสียงดีทุกคนนะแล้วก็การแสดงออกอะใช่ไหม
ไม่ธรรมดา
ไม่เบื่อ
ไม่เบื่อ
ไม่เบื่อไม่เบื่อตามได้ตลอดเวลา
ง่ายไม่ใช่ง่าย
นะโอเคครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะดาราพิเศษของเราทั้ง6ท่านนะครับน้องลูกตาลนะอลิสาวิวนะครับคุณอัศดาวุฒิเหลืองสุนทรนะครับเจี๊ยบชมพูนุชนะครับคุณทันธนากรนะคุณท็อปดารณีนุชและคุณไทยกพันธ์ครับขอบคุณครับ น้องๆด้วยนะครับจากโรงเรียนทักษิณาบริหารธุรกิจครับขอบคุณครับ
พบกันใหม่ที่หน้าครับเกมพันหน้าเอื้อทรสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ